ในช่วงเช้านี้ก็ยังมีปัญหาที่ท่านเขียน เขียนคงเขียนเมื่อคืนนะ แล้วก็ยังไม่ได้ตอบนะครับก็จะตอบปัญหาท่าน ที่เขียนถามไว้นะ ท่านที่มีปัญหาก็ยังเขียนได้เพราะว่ายังมีเวลา จนถึงช่วงปิด ปิดโครงการ ก็คือ บ่ายสองครึ่งนะฉะนั้นก็อย่ามีปัญหามากก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเลิกสาย ถ้ามีปัญหาน้อยๆก็จะเลิกไวนะครับ ท่านนี้เขียนถามมาว่า สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ทำวัดเช้าทำวัดเย็นจำเป็นหรือไม่อย่างไร แล้วเราสวดมนต์เพื่ออะไรคะ ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ต้องเข้าใจความหมายของคำว่าวัดสักนิดหนึ่ง นะ ทางพุทธเรานี่มีข้อปฏิบัติถ้าเป็นขั้นพื้นฐานอยู่สองประการ อันที่หนึ่งก็คือศีล อีกอันหนึ่งคือวัดนะศีลกับวัด ศีล ศีละและวัตตะศีลและพรตนี่ภาษาไทยนะศีลและวัดนะครับศีลก็คือข้อปฏิบัติที่ เป็นข้อฝึกหัดที่เป็นสิกขาบท นะเช่นพวกเราเป็นฆราวาสก็มีสิกขาบทห้าศีลห้าบางครั้งอาจจะรักษาศีลแปด ถ้าสามเณรก็ศีลสิบ นะพระภิกษุก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้เรียกว่าศีล นะเป็นศีลเป็นข้อวัดปฏิบัติข้อฝึกข้อหัดเพื่อให้มีพื้นฐานที่ดี เพราะถ้าไม่มีสิกขาบทมาฝึกหัดปฏิบัติเนี่ย การที่จิตจะมีศีลเกิดขึ้นก็เป็นไปไม่ได้ ต้องเอาสิกขาบทมาหัดนานพอสมควร เช่นหัดสัก อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดือนหนึ่งสองเดือนหรือสักปีหนึ่งเอาสิกขาบทมาฝึกวางกรอบของจิตไว้ พอหัดไปสักพักหนึ่งจิตก็จะมีศีล เหมือนเราเอาสิกขาบทห้ามาวางกรอบตัวเอง พอฝึกปฏิบัติไปตามสิกขาบทห้าไม่ยอมผิดเลย ถ้าผิดไปก็สำรวมระวังใหม่ผิดไปก็สำรวมระวังใหม่ ฝึกไปพอสมควรจิตก็จะมีศีลเดินไปตาม ศีลได้นะอันนี้สิกขาบทจึงเป็นข้อฝึกหัด ฝึกหัดให้เกิดศีลนะครับ อันนี้คือศีล อีกอันหนึ่งคือวัดวัตตะหรือภาษาไทยเราบางทีก็ใช้คำว่าพรตนะศีลและพรตศีลพัตตะนะ ศีลและวัดวัดนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ เลยมาจากศีลแต่เป็นข้อฝึกหัดเป็นกฎระเบียบเพื่อให้สามารถขัดเกลากิเลสได้ดี ถ้าเป็นพระก็จะมีหลายประการที่เป็นวัดปฏิบัตินะ อย่างเช่นธุดงค์เนี่ยเป็นวัดแต่ไม่เป็นศีล นะธุดงค์เนี่ยเอาไว้เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสเป็นวัดปฏิบัติที่ดีงามทำให้ขัดเกลากิเลสได้ดีเพราะบางครั้งมีสิกขาบทแล้ว แต่ว่ากิเลสก็ยังเยอะอยู่ถ้ามีวัดปฏิบัติเพิ่มเติมเข้ามาก็จะช่วยให้ขัดเกลากิเลสได้ดี ฉะนั้นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานต่างๆที่ท่าน ชอบในการขัดเกลากิเลสตนเองเป็นพิเศษท่านก็จะถือธุดงค์ หลายข้อบ้าง อะไรของท่านแล้วแต่นะก็แล้วแต่ท่าน นะแต่ที่จริงท่านไม่ถือธุดงค์ก็ไม่ผิดวินัยอะไร เพราะว่าเป็นแค่วัดเท่านั้นเองแต่ว่าเนื่องจากท่านต้องการที่จะขัดเกลากิเลสท่านก็ถือธุดงค์ พวกเราทั้งหลายที่เป็นฆราวาสนี้จะถือบ้างสักข้อสองข้อก็ได้เป็นเครื่องขัดเกลา นะก็เอาตัวอย่างท่านเนื่องจากว่ามีสิกขาบทห้ามาฝึกตัวเองแล้ว บางคนกิเลสยังเพียบอยู่เลยนะอ้วนกิเลสอยู่เลยอันนี้ก็ธุดงค์หรือว่าวัดปฏิบัติก็จะช่วยขัดได้นะครับ นี่ความหมายของคำว่าวัดนะ ทีนี้ทำวัดก็คล้ายกันเลย คล้ายกัน จะทำหรือไม่ทำก็ไม่ได้ผิดสิกขาบทไม่ได้ผิดวินัยอะไร เพียงแต่ว่าเราทำขึ้นมาเพื่อขัดเกลากิเลส เพราะถ้าให้ทำตามใจกิเลสเราก็บอกว่าโอ้ ไม่ทำวัดสวดมนต์ก็ไม่ผิดศีลหรอกมีศีลไปกิเลสก็ท่วมตัวอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ยอมมาปฏิบัติธรรมสักที ก็เลยสร้างข้อปฏิบัติขึ้นมาว่าตอนเช้าอย่างน้อยต้องระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงคำสอนแล้วก็ระลึกถึงหน้าที่ของตนว่านี่ตัวเองนี่เป็นพุทธบริษัทนะเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า มาตั้งใจพูดคำนี้เพราะว่าพอเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจะไปโกรธชาวบ้านนี้มันสมควรไหม จะไปบ่นชาวบ้านมันสมควรไหม จะไปด่าชาวบ้านสมควรไหมเมื่อเช้าบอกว่าตัวเองเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้อย่างนี้ตอนสายไปด่าชาวบ้านมันควรไหม ก็จะได้เอามาเตือนตนเอง นะทีนี้อาจจะหลงลืมไปช่วงกลางวันตอนเย็นก็มาทบทวนอีก ระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นการทำสติทำสมาธิไปด้วยในตัวทบทวนคำสอนไปด้วยในตัว ว่าวันนี้ที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้าง ได้ทำตัวเหมาะสมถูกต้องไหมอะไรไหมแล้วก็ระลึกนึกถึงคำสอน อย่างนี้ ก็เลยเรียกว่าวัดนะภาษาบ้านเราก็เลยเรียกว่าทำวัด ทำวัด นะอย่างนี้ก็เพื่อให้มีเครื่องระลึกนึกถึงฉะนั้นท่านทั้งหลายนี้ ก็อาจจะทำวัดหรือว่าสร้างกติกาให้กับตนเองมากกว่าเช้าเย็นก็ได้ท่านอาจจะทำวัดเที่ยงก็ได้ นะทำวัดบ่ายก็ได้เรื่องของท่าน อันนี้ก็เพื่อขัดเกลาตนเอง แต่บางคนแค่เช้ากับเย็นนี่ก็ลิ้นห้อยแล้วเซ็งแล้ว ฉะนั้นวัดปฏิบัติต่างๆนี้ไม่ผิดศีลอะไรให้เราตั้งขึ้นมาพอที่จะทำได้ เพราะบางคนไปตั้งวัดปฏิบัติเยอะเกินไปบางทีทำไม่ได้ก็เครียดนะ อย่างเช่นเอาละจะเดินจงกรมให้ได้วันละครึ่งชั่วโมง อย่างนี้อันนี้สำหรับบางท่านอาจจะเยอะเกินไป วันละครึ่งชั่วโมงบางท่านบอกโอ้น้อยนะเนี่ยสบาย คงจะสบายอยู่สองวันนั่นแหละ พอวันที่สามเอาแล้วเดินได้ห้านาทีก็ต้องรีบวิ่งไปโน่นไปนี่แหละ นะฉะนั้นบางทีบางท่านตั้งไว้ขนาดนั้นมันอาจจะเยอะไปเราก็อาจจะตั้งน้อยลงมาหน่อยเช่นว่าวันละสิบนาทีเป็นอย่างน้อยส่วนจะได้เยอะกว่านั้นก็เรื่องของเราสบาย เหมือนทำวัดสวดมนต์ท่านก็ตั้งเอาไว้เช้าเย็น อันนี้กรณีน้อยที่สุด อย่างนี้ทำนองนี้ส่วนจะทำหรือไม่ทำนี้ไม่ได้ผิดวินัยอะไรไม่ได้ผิดสิกขาบทไม่ได้บาปอะไร เพียงแต่ว่าวัดปฏิบัตินี้ช่วยในการขัดเกลากิเลส ทำให้ได้สร้างความเพียร อย่างท่านมาในที่นี้เห็นไหม ตื่นเช้าขึ้นมาต้องมาสวดมนต์นี่ก็ได้ทำความเพียร เพียรอะไร เพียรละกิเลส ละความขี้เกียจออกไปไม่ตกอยู่ในอำนาจของขี้เกียจ ทุกท่านก็คงตื่นเช้ามาก็ขี้เกียจลุกกันทุกคนใช่ไหม แต่บางท่านก็อาจจะขยันขึ้นมาก็มีนะอันนี้พูดแบบรวมๆนะตื่นเช้าก็ขี้เกียจแต่เราก็ลุกขึ้นมาเห็นไหมนี่ก็เพียรละกิเลส มาสวดมนต์ สวดมนต์ก็เป็นการใช้เสียง ให้เป็นประโยชน์นี่เจริญกุศล คนไหนที่มีกุศลดีแล้วก็รักษากุศลไว้ให้มันต่อเนื่องกัน ถ้ามีสติต่อเนื่องกันตอนสวดมนต์ก็เป็นสมาธิได้แหละก็เป็นการทำสมาธิแล้วทีนี้บทสวดมนต์ต่างๆนี้เมื่อสวดระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วยังสวดคำสอนด้วย คนที่มีสมาธิสวดก็ได้ปัญญาด้วยอีก แต่ถ้าบางท่าน ยังไม่ได้ปัญญาอย่างน้อยก็ได้สวดคงได้บุญไปบ้างมากบ้างน้อยบ้าง อย่างน้อยก็คงอดทนนะมั้งได้ทนได้ทนสวดไปจนจบ แม้จะง่วงบ้างก็ได้ทน นะได้ทนก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ อดทนนะขนาดนั่งสวดมนต์เนี่ย ตั้งนานยังนั่งได้ต่อไป นั่งให้สามีบ่นให้ฟังคงจะนั่งได้แล้วมั้งต่อไป เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะ ต่อไป เรามาฝึกปฏิบัติเนี่ยโอ้ ขนาดนั่งฟังอาจารย์สุภีพูดนี่ง่วงนอนจะล้มจะตายยังนั่งฟังสบายเลย ต่อไป เจ้านายจะบ่นบ้างเนี่ยโอ้สบายเนี่ยอดทน นี่คงได้อย่างนี้ไปเป็นพื้นฐานแต่ถ้าดีขึ้นกว่านั้นก็ได้อื่นๆอีกเยอะแยะ อย่างนี้นะครับ นี่เรียกว่า ทำวัด นะทำวัดนะ ถ้าเราเอา ศีลและวัดปฏิบัตินี้เป็นเครื่องฝึกสติสัมปชัญญะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสอันนี้มีประโยชน์มาก แต่ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นผู้มีศีล เราเป็นผู้มีวัดปฏิบัติดีเราดีกว่าผู้อื่นแล้วอันนี้เป็นศีลปตปรามาส นะฉะนั้นศีลและวัดนี้ไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วด้วยตัวมันเองมันก็เป็นของมันนั่นแหละ ต้องใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกถ้าใช้เพื่อฝึกสติสัมปชัญญะขัดเกลากิเลสอันนี้เป็นของดีนะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ท่านก็ถามต่อไปแล้วเราสวดมนต์เพื่ออะไรคะเนี่ยเมื่อกี้ก็บอกแล้ว ก็เพื่อทำความเพียรละกิเลสเพื่อมาเจริญกุศล เจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญา โดยเฉพาะปัญญานี่เป็นเรื่องสำคัญ อย่างท่านมาสวดเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหม ชาติปิทุกขาเนี่ยเกิดปัญญาไหม ความเกิดก็เป็นทุกข์นะเป็นรูปเป็นนาม รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง สวดให้มันรู้เรื่อง เวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง รูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตน เนี่ยสวดไปแล้วได้ความรู้เนี่ยสำคัญมากตรงนี้ได้ทบทวนคำสอนของพระพุทธเจ้า นะได้เห็นชัด เนื่องจากว่า วันๆบางทีเราก็ไปยึดรูปยึดนามว่าเป็นตัวตนก็มาสวดให้มันเกิดความรู้เกิดความสว่างขึ้น บางคนสวดไปมืดหนักกว่าเดิมเพราะง่วงหนักกว่าเดิม อันนี้ก็ยิ่งสวดยิ่งมืดนะ ฉะนั้นต้องสวดให้มันสว่างให้มันรู้เข้าใจ นะอย่างนี้นะครับ ต่อมาอีกท่านหนึ่ง ตายแล้วเมื่อยังไม่ถึงพระนิพพานยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ทำไมผู้ที่จะเสียชีวิต จึงบอกว่ามีญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปนานแล้วมาหา และจะมาอีกในวันนั้นวันนี้ และเสียชีวิตในวันที่บอกนั้นพอดี อันนี้ก็ สำหรับผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดนะท่านก็บอกว่า ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนี่กลับมาบอก อันนี้ก็ เป็นเรื่องธรรมดานะ นะไม่ได้บอกทุกคนหรอก นะ บอกเฉพาะท่านนี้แหละพอบอกแล้วเรื่องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรจริงๆอันนี้ก็เฉพาะบางกรณีเฉพาะบางคน บอกแล้วไม่เป็นจริงก็ได้บอกแล้วเป็นจริงก็ได้ สรุปคือผีมันก็ไม่ค่อยรู้อย่างเรานี่แหละมั่วๆพอกันนะ ฉะนั้น ก็บอกก็ถูกบ้างผิดบ้างโดยความจริงผมก็ทายพวกท่านบอกพวกท่านถูกเหมือนกันนะนะพวกท่านไม่ตายตอนเช้าก็ตายตอนเย็นนะ อย่างนี้ก็ถูกเหมือนกันนะ ทีนี้ผีมันก็มีบอกถูกเหมือนกันคนก็มีบอกถูกเหมือนกันบอกผิดเหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามันถูกก็อย่าไปจริงจังนะถ้ามันผิดก็อย่าไปจริงจังนะให้ดูกรรมเป็นหลักก็แล้วกัน ไอ้ดีนี่อยู่ที่กรรมชั่วก็อยู่ที่กรรม ทุจริตอย่าไปทำถ้าจะทำก็ทำแต่ดีอันนี้เป็นหลักนะ ส่วนอันอื่นๆนี่คนนั้นบอกจนกระทั่งแม้แต่เทวดามาบอกก็จริงบ้างไม่จริงบ้างอยู่ดีนะเพราะเทวดาบางทีก็เพี้ยนมาเช่นว่า พวกเข้าทรงอย่างนี้นะเป็นคนอยู่ดีๆไม่ยอมกินเหล้าเทวดาขี้เหล้ามาเข้าทรงก็กินเหล้าแหลกไปหมดเลย อันนี้ก็อาจจะหลอกเราก็ได้อะไรก็ได้ ฉะนั้นให้เป็นคนที่มีศีลไว้ นะถ้าเทวดาลงมาก็ถามเทวดาก่อน ว่าคุณเทวดาครับมีศีลห้าไหม ถ้าไม่มีเราก็ตั้งตาลปัตรขึ้นมา แล้วก็ให้ศีลเทวดาเสีย ญาติพี่น้องเราก็เหมือนกันนี่แหละที่มาบอกนี่เนี่ยอย่างคนมาบอกเนี่ยเดี๋ยวคุณจะตายวันโน้นวันนี้เราก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมีศีลห้าไหมคุณผี ถ้าไม่มีศีลก็ให้ศีลผีสักหน่อยหนึ่งผีจะได้มีที่พึ่งอย่างนี้นะ ต่อไปอีกท่านหนึ่ง อาจารย์คะฟังดูเหมือนการพ้นทุกข์ต้องเริ่มจากความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความเห็นไหนเป็นสัมมาทิฏฐิคนเราก็มีความเห็นต่างกันต่างคนต่างว่าของตนถูก เมื่อกี้ได้พูดให้ฟังไปแล้ว ความเห็นที่ถูกที่เป็นสัมมาทิฏฐินี้เป็นความรู้นะ ไม่ใช่ความเห็นแบบความคิดเราความเห็นแบบที่เราคิดนู่นคิดนี่เขาไม่ได้เรียกว่าความเห็นถูกเขาเรียกว่าทิฏฐิ อันนี้เป็นความเห็นพื้นๆธรรมดาธรรมดาแต่ละคนก็มีทิฏฐิแตกต่างกันก็เลยชนกันอยู่เรื่อยฉะนั้นถ้าเอาความคิดความนึกของตนเองมาเป็นหลักเนี่ยจะมีปัญหามาก ฉะนั้นเราอย่าใช้ชีวิตตามความอยากให้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คืออย่าใช้ชีวิตตามตัณหาอย่าใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเอง คือทิฏฐิ นะให้ใช้ชีวิตตามปัญญา ถ้ายังไม่มีปัญญาให้ ศรัทธาคือเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามานำแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นให้เกิดปัญญาเป็นของตนเอง เกิดสัมมาทิฏฐิ ทีนี้สัมมาทิฏฐิคืออะไรคือความรู้ในอริยสัจสี่ นะถ้ายังไม่รู้ก็ฟังก่อนมีศรัทธาแล้วก็ท่านบอกว่าปฏิบัติอย่างไรจะเกิดดวงตาก็ทำไป ทำไปจนเกิดดวงตาและมีดวงตาก็เห็นอริยสัจ รู้ในทุกข์ รู้ว่ารูปนามขันธ์ห้าเป็นทุกข์ที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยเป็นทุกข์ เป็นรูปนามขันธ์ห้าที่มาตามกรรมไปตามกรรม ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวที่เป็นทุกข์นะคนอื่นก็เป็นสัตว์อบายก็เป็นเทวดาก็เป็นเป็นรูปนาม ที่มาตามกรรมไปตามกรรม รู้จักตัณหาเป็นเหตุเกิดทุกข์ตัณหาอุปาทานเนี่ยเป็นเหตุเกิดทุกข์ รู้จักนิพพานเป็นความดับทุกข์รู้จักอริยมรรคมีองค์แปด เป็นหนทางข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี้คือสัมมาทิฏฐิ นะ ฉะนั้นความรู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐินี้มีลักษณะพิเศษเฉพาะนะ อย่างนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งเขียนมาว่า ไม่มีหนทางสู่นิพพานนิพพานคือหนทาง อ่านมาว่าแบบนี้หมายความว่ายังไงคะก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละ นะไม่รู้ใครเขียนก็ไม่รู้ท่านคงไปอ่านมาจากหนังสืออันใดอันหนึ่งที่เขาเขียน นะเขาเขียนให้เราสับสนงุนงงไปเรื่อย อย่างท่านเขียนมาบอกว่าไม่มีหนทางสู่นิพพานนิพพานคือหนทาง อันนี้ก็คงเป็นคำที่คนอื่นเขาเขียนมาแต่คำของพระพุทธเจ้าไม่อย่างนี้หรอก นะ หนทางไปสู่นิพพานนี้มีประตูอมตะอันพระผู้มีพระภาคของเราเปิดแล้วคืออริยมรรคมีองค์แปด จะมาบอกว่าหนทางไปสู่นิพพานไม่มีเนี่ยไม่ใช่หรอก นะ ถ้ามีคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็พระองค์มาเปิดประตูอมตะคืออริยมรรคมีองค์แปด ฉะนั้นทางไปสู่นิพพานนั้นมี และนิพพานก็ไม่ใช่หนทาง ทางเป็นอันหนึ่งนิพพานเป็นอันหนึ่ง นิพพานเป็นทุกขนิโรธาเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ควรกระทำให้แจ้งควรที่จะเข้าถึง ส่วนอริยมรรคมีองค์แปดเป็นทางเป็นข้อปฏิบัติ ที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานควรเจริญ นะนิพพานเป็นสิ่งควรกระทำให้แจ้งอริยมรรคเป็นสิ่งควรเจริญอย่างนี้นะครับ อันนี้ท่านอาจจะเขียนมาจากหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งก็ให้เข้าใจว่าหนังสือเล่มนั้นเขียนผิดนะครับ ที่ว่าผิดนี้คือผิดจากที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ แต่อาจจะถูกของเขาก็ได้อันนั้นถ้าเขามีความเห็นหรือว่าเขียนมีความหมายว่าอย่างไรอันนั้นต้องไปถามผู้เขียนเขาอีกทีหนึ่งเขาอาจจะมีความหมายหรือว่าคำอธิบายลึกซึ้งซับซ้อนอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะครับ ฉะนั้นคำพูดบางที คนต่างๆเขาก็พูดให้เรางงให้เราคิดมากไปงั้นนะ กลัวเราจะไม่คิดมากมั้งก็ให้เราคิดวนไปเรื่อยนะ ฉะนั้นถ้าตามแนวคำสอนเพื่อให้ง่ายนี่เราก็มาเรียนที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นี่จะสะดวก นะแต่ว่าถ้าต้องการที่จะ เข้าใจว่าโอ้ท่านนั้นพูดอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไรอันนี้ต้องถามกันให้ดีๆแล้วให้ขยายความกันอะไรกันตามสมควรไปนะครับ ต่อมาอีกท่านหนึ่ง การที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแฟนแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลย วงเล็บแบบค้างคืน แบบนี้ ถือว่าผิดศีลข้อกาเมหรือเปล่าคะเพราะพ่อแม่ไม่ได้รับรู้ว่าเราไปเที่ยวกันสองต่อสองกับแฟน นะไม่ได้มีอะไรเกินเลยนะแต่ค้างคืน นะอันนี้ก็อาจจะนอนห้องเดียวกันแต่ว่ามีหมอนอยู่เป็นขั้นกลางหรือว่าให้คุณแฟนนั้นไปนอนเก้าอี้โซฟาแล้วก็นอนเตียงสบายใจเฉิบอย่างนี้ก็ว่ากันไปหรืออาจจะนอนคนละห้องก็ว่ากันไป อันนี้ก็ไม่ได้ผิดศีลข้อกาเมอะไรนะครับ คือการเป็นแฟนกันก็ดีอะไรก็ดีอันนี้ถ้ายังไม่เลยเถิดจนกระทั่งถึงจับมือถือแขนหรือว่ากอดจูบกันจนมีเพศสัมพันธ์ก็ยังไม่ผิด ถ้าจะผิดข้อกาเมนี้ต้องมีเพศสัมพันธ์จึงผิด นะมีเพศสัมพันธ์โดยผิดประเพณีก็ต้องดูประเพณีของชาตินั้นๆว่าเป็นอย่างไร ถ้าประเพณีของชาตินั้นๆพอโตขึ้นสักอายุยี่สิบกว่าๆเขาก็ปล่อยแล้วก็ ก็ตามใจสองคนนั้นว่าจะแต่งงานกันอย่างไรอะไรอย่างไรจะอยู่ด้วยกันอย่างไร อันนี้ถ้าประเพณีเป็นอย่างนั้นก็ไม่ผิด แต่ถ้าบ้านเราเนี่ยจะต้องมีการสู่ขอกันอะไรกันมีแต่งงานกันอันนี้ ก็ต้องทำให้ถูกต้องก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์จึงจะไม่ผิดนะแต่ถ้าผิดแล้วมันก็ก็แล้วไปแล้วก็ ก็สมาทานใหม่ได้นะครับก็มาทำให้มันถูกทีหลังได้ แต่ท่านนี้ไม่มีอะไรเกิดเลยก็ยังไม่ผิดอะไรนะครับยังไม่ผิด นะ อันนี้ไม่ผิดศีลนะครับ ฉะนั้นเพศหญิงโดยทั่วไปในเมืองไทยเรานี้ เป็นเพศที่ ฝึกปฏิบัติธรรมได้ดีได้ง่ายเพราะว่าเราฝึกมาตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเขาให้รักษาพรหมจารีเหมือนกับพระเลยนะ เหมือนกับพระผู้ชายยังไม่ค่อยให้รักษาเท่าไหร่ ผู้หญิงเนี่ยเขาให้รักษา นะถึงอยากจะมีบ้างอะไรบ้างแต่ว่าโอ้อดทนไว้ฝืนไว้อันนี้ดี นะบางคนอยากจะมีจนน้ำลายยืดตัวสั่นทีเดียวแต่ว่าเอาละเรายังไม่แต่งงาน เราก็อดไว้ทนไว้นี่เป็นของดีนะนี่เป็นของดีเป็นสติสัมปชัญญะเป็นหิริโอตตัปปะเป็นของดี ฉะนั้น พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายพาทำมานี่เป็นของดีทั้งนั้นนะที่เขาให้ทำพวกนี้ก็เพื่อฝึกตัวเองต่อไปเรามาปฏิบัติธรรมก็จะง่ายเพราะว่าเราเคยฝืนมาแล้วนั่นเอง โดยเฉพาะเครื่องแต่งกายของผู้หญิงก็ดีอะไรก็ดีเขาก็ให้นุ่งผ้าสิ้นอะไรต่อมีอะไรต่างๆนี่ก็เพื่อว่าเวลาเรานั่งก็ดีอะไรก็ดีมันจะเป็นการฝึกสติไปในตัว นะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างผู้ชายหรือว่าคนยุคใหม่นี่ใส่กางเกงเดี๋ยวจะ เดินท่าไหนนั่งท่าไหนจะอ้าซ่าอย่างไรก็ได้มันก็ไม่ค่อยได้ฝึกสติ แต่ว่ายุคเก่าเนี่ยโอ้ยเขาต้องแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้จะเดินเดินเร็วก็ไม่ได้เพราะว่ามันผ้าสิ้นมันยาว เดี๋ยวจะหกล้มไปอะไรไปนี่มันก็เป็นการฝึกสติไปในตัว อย่างนี้นะ อันนั้นเป็นประเพณีแบบโบราณอันนี้เขาเรียกว่าประเพณี นะฉะนั้นเรื่อง ข้อกาเมนี้ก็ เน้นไปเรื่องว่าประเพณีเป็นอย่างไรก็อย่าไปผิดประเพณี นะอย่าไปผิดประเพณีเนื่องจากเรื่องของกรรมนี่มันเกี่ยวข้องกับเจตนา ทีนี้เจตนามันเกี่ยวข้องกับสมมุติทางโลก ก็เลยต้องดูประเพณีของชาตินั้นๆก็เหมือนข้ออื่นก็คล้ายกัน เช่นว่าของคนอื่นเขาวางไว้เขาไม่ได้คิดหวงแหนเนี่ยถึงเราจะคิดขโมยมันก็ไม่เป็นขโมยเพราะไม่มีคนหวงแหน นะอย่างนี้มันเป็นเรื่องสมมุติกันนะทางกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องอุปทาน ทีนี้ถ้าเกิดคนอื่นเขาหวงอยู่ เราไปคิดเอามาเนี่ยผิด แต่คนอื่นเขาหวงอยู่เราก็ไม่ได้คิดมากคล้ายๆกับเราถือวิสาสะซะเป็นเพื่อนของเราเราเอามาเพื่อนคงไม่เป็นไรหรอกทั้งๆที่เพื่อนน่ะเครียดจะตายแล้วนี่เราก็ไม่ได้ขโมยเพราะเราไม่ได้มีเจตนานี่มันก็มีประเด็นเยอะเรื่องกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ สมมุติเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องอุปทานนั่นเองนะฉะนั้นถ้าท่านไม่อยากให้คนอื่นผิดศีลเช่นว่าท่านมีสิ่งของแล้ว ไม่อยากให้โจรผิดศีลท่านก็ บริจาคไปซะ นะก็ไม่หวงเลยทั้งบ้านเนี่ยโจรจะมาเอาไปเท่าไหร่ก็ได้อย่างนี้ อย่างนี้ยังไงโจรก็ไม่ผิดเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้หวงเนี่ยอย่างนี้ช่วยช่วยโจรสักนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ นี่ก็คล้ายๆกัน ก็โยงมาที่ข้อกาเมก็คล้ายกัน ทีนี้พ่อแม่ของเรานี่ดูว่ายึดลูกเหลือเกินก็ไม่อยากให้ใครมาล่วงเกินอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เขาก็มีความคิดอย่างนี้เป็นความยึดของเขาไงเมืองไทยเราจะเป็นอย่างนี้อุตส่าห์เลี้ยงมากับมืออะไรของเขาก็คิดอย่างนี้นะ ฉะนั้นถ้าไปผิดประเพณีก็ผิดข้อกาเม ต้องขอให้เรียบร้อยต้องบอกกันอะไรกันส่วนขอแล้วบางทีบางคู่ก็บอกว่าเอาขอแล้วอยู่ด้วยกันเลยไม่ต้องแต่งก็ได้ถ้าโอเคก็โอเคเขาไม่ผิดอะไร อย่างนี้นะครับ ต่อมาข้อที่สอง ให้เงินพระสงฆ์นี่ผิดธรรมวินัยใช่หรือเปล่าคะ ให้ไอ้พวกเราเนี่ยไม่ผิดหรอก ให้อะไรก็ไม่ผิดทั้งนั้นแหละพวกเราเนี่ยส่วนพระน่ะผิด พระเวลารับน่ะผิดนะ พวกเราเนี่ยให้ ให้นี่ผิดไหมไอ้เราเนี่ยไม่ผิดเพราะมีเจตนาที่จะให้เพียงแต่ไม่ฉลาดในการให้พอไม่ฉลาดในการให้ก็อาจจะให้ยาพิษหรือสิ่งที่มีโทษแก่คนที่ไม่รู้แต่ถ้าพระท่านรู้ท่านก็ไม่ผิดอะไรหรอกท่านก็ไม่รับไม่ยินดี นะอันนี้ท่านรู้เราให้ท่านก็มีสิทธิ์ไม่รับก็ได้ท่านก็มีความรู้ท่านก็ไม่ผิดแต่ทีนี้พระบางรูปท่านไม่รู้หรืออาจจะเกรงใจญาติโยมบ้างอะไรบ้าง อย่างนี้เราให้มีเจตนาจะให้เนื่องจากตนเองไม่มีความรู้อะไรต่อมีอะไรต่างๆ ก็ ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าเราไม่รู้เรื่อง ถ้าจะบอกว่าผิดก็ผิดที่ไม่รู้นั่นแหละถ้าจะให้ดีก็ต้องรู้เรื่องนั่นแหละมันจึงดีนะ ต้องรู้เรื่องให้โดยเคารพมันจึงดี ทีนี้ถ้าเราให้ไปโดยไม่รู้พระท่านไม่รู้ด้วยพระท่านรับไปและมีใจยินดีก็ผิด แต่ถ้าท่านไปรู้ทีหลังท่านก็สละคือทิ้งเสียสละ ทิ้งไปแล้วก็แสดงอาบัติก็หายเหมือนกัน แต่พระบางท่านหนักกว่านั้นอีกไม่รู้ไม่รู้ก็เอาไปเก็บไว้อะไรไว้ท่านก็มีอาบัติติดตัวไปอย่างนี้นะ ฉะนั้น การที่จะทำอะไรถ้าทำด้วยความรู้ก็จะมีประโยชน์นะมีประโยชน์ทั้งแก่ตัวเองได้บุญเยอะคือมีปัญญาประกอบด้วยแล้วก็ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่มีโทษแก่ผู้อื่นอย่างนี้นะครับ ต่อมาข้อที่สาม เคยมีคนบอกว่าตักบาตรไม่ควรใส่อาหารแห้งเพราะพระสงฆ์ไม่สามารถเก็บใช้ได้ต้องฉันให้หมดวันนั้นจริงหรือเปล่าคะจริงนะจริง เพราะว่าบาตรเนี่ย เอาไว้ใช้สำหรับบิณฑบาตบิณฑะก็คือก้อนข้าวที่ใช้สำหรับฉันนะแต่ทีนี้บ้านเราก็มีประเพณีที่เพี้ยนมาเนื่องจากเป็นคนใจบุญเยอะ เราก็ ถวายเวลาพระมาบิณฑบาตนี่ก็ไม่ใช่ถวายเฉพาะบิณฑบาตคือไม่ใช่เฉพาะอาหารอย่างเดียว บางครั้งก็เอาจีวรไปถวายเลยก็มีบางครั้งก็โน่นเอาอะไรอีกอะ เอาดอกไม้เนี่ยพระก็ไม่ได้ฉันเหมือนกันก็ถวายอีกเหมือนกัน อะไรอีกอะ ถวายไปทั่วคนไทยเนี่ยมั่วไปหมดอะอะไรก็ไม่รู้ก็ก็ทำไปเรื่อยนะฉะนั้นก็จะบอกว่าเออพระมาบิณฑบาตนี้โดยความจริงนี้ต้องถวายแต่ข้าวสุกนั่นแหละให้ท่านไปฉันฉันเสร็จแล้วก็จบกันวันนั้นแต่คนไทยนี่เข้าใจบุญเยอะไงพอใจบุญเยอะก็ถือโอกาสเขาเรียกถือโอกาส รู้สึกจะบริวาร บริวารบิณฑบาตชักจะเยอะ นะก็คือว่าใส่อาหารบิณฑบาตด้วยเหมือนกันแล้วก็ใส่อย่างอื่นอีกทีนี้ใส่ดอกไม้เข้าไปธูปเทียนเข้าไป ใส่อะไรอีก บางคนมาเป็น ถังเลย ถังเหลืองเข้าไปอีกนี่รู้สึกจะเป็นบริวารนะฉะนั้นในกรณีนี้จะบอกว่าผิดวัตถุก็คงจะไม่ใช่ผิดใช่ถูกอย่างนั้นแต่เป็นเรื่องความเหมาะสมมากกว่า นะเพราะว่า ก็เหมือนกับพระมาฉันที่บ้านเราก็ถวายอาหารบิณฑบาตท่านเรียบร้อยแล้วก็ถวายไทยธรรมต่างๆที่ควรถวายเช่นสิ่งของต่างๆอะไรต่างๆอย่างนี้นะ ทำนองนี้นะครับแต่ถ้าปกติแล้ว ตามหลักการที่ถูกต้องพระมาบิณฑบาตนี้หมายถึงท่านมาหาอาหารหรือข้าวสุกและกับข้าวไปฉันเนื่องจากท่านไม่ได้ทำเองก็มาโปรดญาติโยมให้ญาติโยมได้บุญกุศล เราก็ถวายอาหารและกับข้าวนั่นแหละ จึงถูกต้องตามเรื่องแล้ว ทีนี้ก็อย่างที่ผมบอกพวกเราคนไทยนี้เป็นคนใจบุญชอบให้ทาน ทีนี้จะไปถวายที่วัดก็ ประเภทขี้เกียจสันหลังยาวนะก็ ถือโอกาสที่พระมาก็ก็ถวายไปเลยให้ท่านแบกกลับวัดไปเลยประมาณนั้น เลยไม่รู้จะใครถูกใครผิดกันแน่เอาเป็นว่ามักง่ายก็แล้วกัน นะอย่างนี้นะทำนองนี้นะครับอันนี้ถ้าจะให้ถูกจริงๆมันก็ต้องเป็นอย่างที่ว่าไปแต่ว่าถ้า ถ้าถวายอะไรนี่ปกติแล้วก็ถวายได้ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าเป็นอาหารที่เป็นของขบฉันนี่ต้องถวายภายในเช้าถึงเที่ยงอาหารแห้งก็เหมือนกันก็ถวายได้เช้าถึงเที่ยง แต่ว่าอาหารแห้งนี้ มีข้อพิเศษคือว่าปกติแล้วพระวินัยของพระเนี่ยท่านห้ามไม่ให้ ทำอาหารเอง ฉะนั้นจึงเป็นการยากที่ท่านจะได้ฉัน ถ้าพระท่านรู้เรื่องท่านก็ไม่มีปัญหาหรอกท่านรับไปแล้วท่านก็เอาไปสละให้แก่สามเณรสละให้แก่คนวัดสละให้แก่แม่ชีหรือโรงครัวต่างๆและโรงครัวก็ก็จัดการเองเอามาถวายท่านวันหลังก็ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งปกติพระโดยทั่วไปท่านก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว คือว่าถึงเราจะถวายอะไรเป็นกระสอบกระสอบไปเนี่ยท่านก็ฉันเสร็จท่านก็ให้คนอื่นไปหมดแหละให้โรงครัวให้อะไรต่อมีอะไรอันนั้นเรียกว่าสละไม่ใช่ของพระแล้ว นะ คงไม่มีว่าแหม รับไปแล้วได้มาม่าเพียบเลยเอาไปซุกไว้ในห้องไม่ใช่งั้นถ้าอย่างนั้นก็ผิดแล้วแสดงว่าพระไม่รู้เรื่องแล้ว นะอย่างนี้นะครับ อันนี้ เคยมีคนบอกว่าตักบาตรไม่ควรใส่อาหารแห้งเพราะพระสงฆ์ไม่สามารถ เก็บใช้ได้ต้องฉันให้หมดวันนั้นจริงหรือเปล่าคะจริงนะอันนี้เรื่องเกี่ยวกับควรไม่ควรไม่ได้เกี่ยวกับผิดไม่ผิดหรอก นะ แต่ถ้าพระท่านทราบรู้ดีอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหา ท่านมีวิธีจัดการได้นะครับ นะ แต่ทีนี้อย่างที่ผมให้ข้อสังเกตคือบ้านเรานี่ก็ประเพณีอะไรต่อมีอะไรก็รู้สึกจะจะมั่วๆไป หลายประเด็นเหมือนกัน นะแต่ว่าก็คงได้เท่านี้แหละมั้งถ้าไม่เป็นอย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยละมั้ง นะก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วก็บอกบอกกันอะไรกันให้พอที่จะไม่ผิดอะไรมากนะอย่างนี้นะครับ อันนี้นะ อ้าวตอบปัญหาหมดแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาอีกก็ยังเขียนมาถามได้นะครับ นะ เอาละนะครับผมได้บรรยายในเช้าวันนี้อธิบายอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นกรอบสำคัญในภาคปฏิบัติ ท่านที่ยังจำไม่ได้ก็ไปเปิดตำราอ่านได้จะท่องไว้ก็เป็นเรื่องดีเวลาเราปฏิบัติก็จะได้ปฏิบัติให้อยู่ในนั้น แล้วก็ได้ตอบปัญหา ก็คงพอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ อนุโมทนาทุกท่านครับ